สรุปข่าวสโมสร chelsea ประจำวันที่ สิบสอง กันยายน เรามาดูข่าว chelsea ในช่วงเย็น เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ ชอบมานานแล้ว โปเชตติโน่เล็งคว้าห้องเครื่องชุดขาว เสริมแกร่งแดนกลางในครั้งนี้นะ โดยการนี้ทางสโมสร chelsea สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอในการจะคว้าตัวเฟเดริโก บาเบเดมิดฟิลด์ทีมชาติอุรุกวัยของเรอัล มาดริดสโมสรศึกลาลิกาสเปนมาเสริมทัพในตลาดนักเตะเดือนมกราคมปีหน้า แม้ก่อนหน้านี้ทาง chelsea เองนะฮะจะเพิ่งทุ่มค่าตัวมหาศาล คว้าตัวกองกลางอย่างเอนโช ฟอร์เดช มอยเซส กาเซโด และก็โรเมโอ บราเบียมาร่วมทีมแล้ว แต่กุนซือมาริซิโอ โปเชตติโนก็ยังอยากจะได้บันเบนเด้เข้ามาเสริมทัพเพิ่มเติมอีกโดยทางโปเชตติโนเป็นแฟนตัวยงของบาเบเด้มานานแล้ว และก็มองว่าดาวเตะในวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้ สามารถเล่นได้หลากหลายบทบาทในแดนกลาง รวมทั้งยังขยับไปยืนริมเส้นได้อีกด้วย ซึ่งจะทำให้แผงมิดฟิลด์ chelsea มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น ขณะเดียวกันบาเบเด้เองก็กำลังเผชิญกับอนาคตที่ไม่แน่นอนที่เรอัล มาดริดหลังจากที่พลพรรคราชชุดขาวคว้าตัวจูดเบลลิงแฮมกองกลางดาวรุ่งชาวอังกฤษมาร่วมทีม และระเบิดผลงานได้อย่างสุดยอดในช่วงออกสตาร์ทในช่วงซีซั่นนี้สำหรับทางบาเบเด้ยังมีสัญญากับทางทีมและชุดขาวถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด และก็มีค่าตัวมหาศาลมากถึง เจ็ดสิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะ เอาเรื่องยังไงบาเดียซิลยังไม่พร้อมช่วยสิงห์สุดสัปดาห์นี้ โดยทาง ฟอร์ฟัน ดอท ลอนดอน รายงานข่าวเลยว่าเบอร์นัวบาเดียซิลกองหลังของ chelsea ยังไม่พร้อมที่จะช่วยทีมได้ในเกมรับมือกับทางอาร์เซนวิลล่าวันอาทิตย์นี้โดยแข้งทีมชาติฝรั่งเศสย้ายมาร่วมทีมสิงห์บลูตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา โดยลงสนามไปแล้วทั้งสิ้น สิบเอ็ด เกมในพรีเมียร์ลีกช่วงครึ่งซีซั่นหลังของฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง อย่างไรก็ตามหลังได้รับอาการบาดเจ็บเอ็นร้อยหวาย ช่วงเดือนพฤษภาคมเจ้าตัวยังไม่หายกลับมา ทำให้ยังไม่เคยได้ลงสนามภายใต้การคุมทีมของเจ้านายใหม่อย่างทางมาริซิโอ โปเชตติโน โดยมีความหวังได้ว่าบาเดียซิลนั้นอาจจะมีส่วนร่วมในเกมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์วันอาทิตย์นี้ แต่ฟุตบอลดอทลอนดอนก็ได้เปิดเผยได้ว่านักเตะจะยังพลาดในเกมกับทางสีประงาดหลังเจ็บเพิ่มเล็กน้อยเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว โดยการรายงานข่าวอ้างเลยนะว่ากองหลังวัยสองปีรายนี้ยังต้องแยกซ้อมเพื่อจะเรียกความฟิตด้วยตนเองที่คอปแฮมโดยคาดการณ์กันว่าจะกลับมาซ้อมเต็มรูปแบบกับทีมชุดใหญ่ในช่วงสัปดาห์หน้าปัจจุบัน chelsea ชนะเกมเดียวจากทั้งหมด ห้า นัดแรกของพรีเมียร์ลีกในช่วงซีซั่นนี้นะฮะ มีเพียงแค่ ห้า คะแนน รั้งอันดับที่ สิบสี่ ของตารางคะแนนในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้น chelsea ปะทะกับทางแอสตันวิลล่าช่องทางถ่ายทอดสดพรีเมียร์ลีกอังกฤษและเวลาและก็การแข่งขันในครั้งนี้โดยความเป็นไปก่อนเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงสัปดาห์นี้พร้อมความเคลื่อนไหวของทั้งสองทีมอัปเดตนักเตะไม่ลงสนามพร้อมลงสนามและคาดการณ์ผลการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยกันนะโดย chelsea เนี่ยพบกับทางแอสตันวิลล่าในเกมวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่สนามแซมฟอร์ดบริดจ์จะเป็นผู้ตัดสินโดยจาเรตยูเรชและก็งานนี้แข่งขันกันเวลา ยี่สิบนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยถ่ายทอดสดทางช่อง ทู พรีเมียร์ฟุตบอล เอช ดี หก ในครั้งนี้นั่นเองนะเรามาดูสภาพความพร้อมแล้วก็ผลงานห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันก่อนดีกันครับ โดยผลงานที่เกมห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่พบกันในครั้งนี้ เชลซีนั้นชนะหนึ่งเสมอหนึ่ง อาร์เซนอลวิลล่าชนะไปสามส่วนผลงานห้านัดหลังของทั้งสองทีมนะฮะ เชลซีก็จะมีเสมอแพ้ชนะชนะและก็แพ้ ส่วนแอสตันวิลล่าก็จะเป็นแพ้ชนะแพ้ชนะชนะ โดยงานนี้เรามาดูสภาพความพร้อมทางฝั่งทางเชลซีกันก่อนก็แล้วกันครับ โดยกันนี้เรามาดูทางฝั่งเชลซีกันก่อนก็แล้วกัน งานนี้เชลซีผลงานในช่วงหลังไม่ค่อยสู้ดีนัก เพิ่งชนะไปเพียงแค่เกมเดียวในลีกและไม่ชนะใครมาแล้วสองนัดติดต่อกัน โดยล่าสุดพวกเขาทำได้เพียงแค่บุกไปเสมอกับทางบอร์นมัธแบบไร้สกอร์ศูนย์ต่อศูนย์เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมารั้งอันดับที่สิบสี่ของตารางคะแนนมีทั้งหมดห้าแต้มจากการลงเล่นห้าเกมในฤดูกาลนี้ โดยทีมของมาริซิโอ โปเชตติโนเจอปัญหานักเตะบาดเจ็บหลายรายทั้งคริสตอฟ เอ็นคุนคู เวชลีโฟฟาน่า โรเบโอ วาราเบีย คานี่ ซุกบูเมกา เบอร์นัว บาเดซิล อาร์มันโด โบรยา และก็ริชเจม ที่ยังจังลงสนามในเกมนี้ไม่ได้แน่นอนอยู่แล้ว ส่วนรายของนอมี บาโดเอเก้ มาร์ค คูกูเรยา มอยเซส กาเชโด และก็เชฟโว ชาโรบา ยังคงต้องรุ้นความพร้อมก่อนเกมจะเริ่มต้นกันอีกครั้ง ส่วนคาดการณ์ตัวจริงของทางฝั่งเชลซีนั้นผู้รักษาประตูก็จะเป็นซานเชส กองหลังจะเป็นดิซาซี ซิวาส โควิล กองกลางก็จะเป็นกุสโต เอนโช กาเรเกอร์ ซิเวล กองหน้าก็จะเป็นสเตอร์ริง แจ็คสัน และก็มูริกนะ ส่วนงานนี้นะผมสภาพความพร้อมทางฝั่งทางแอสตันวิลล่างานนี้ผลงานจัดว่าไม่ธรรมดา กับการชนะไปถึงสามจากทั้งหมดห้าเกมในลีกซีซั่นนี้ โดยในลีกเกมล่าสุดพวกเขาแซงชนะคริสตัลพาเลซไปหนึ่งต่อสามรั้งอันดับที่เจ็ดของตารางคะแนน อย่างไรก็ตามเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาพวกเขาเพิ่งจะบุกไปพ่ายต่อทางบริเกียถึงโปแลนด์สามต่อสองในเกมยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีก โดยฝั่งทีมของอูไนเอเมรี่จะไม่มีชื่อของเอมี่บูเอนเดีย ชิโก้ คาร์ลอส ไทรอนมิง และก็ทิโมธี ชิอิโนบูนัม ในเกมนี้แน่นอนอยู่แล้วเนื่องจากยังมีอาการบาดเจ็บทั้งหมด ส่วนในรายของทางเบอร์ทาร์ตราโอเล่เองยังคงต้องรอเช็คความฟิตก่อนเกมจะเริ่มต้นกันอีกครั้งส่วนคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงของทางฝั่งแอสตันวิลล่างานนี้ผู้รักษาประตูก็จะเป็นมาร์ติเนส กองหลังก็จะเป็นแคช คอนซา เตอร์ตอเรช ดิน กองกลางก็จะเป็นแม็กกิน กามารา ดิอาบี้ ปรุย ซานิโอโร ส่วนกองหน้าก็จะเป็นวัชกินในครั้งนี้นะ ส่วนคาดการณ์ความเป็นไปได้และก็ผลการแข่งขันในครั้งนี้ เชลซีอย่างที่บอกไปว่ายังคงหาความแน่นอนไม่ได้ในช่วงซีซั่นนี้ แต่ข้อดีของพวกเขาสำหรับการไม่มีโปรแกรมยุโรปในช่วงกลางสัปดาห์ก็คือได้พักยาวตลอดทั้งสัปดาห์และก็ได้เปรียบเรื่องความฟิตเมื่อเทียบกับวิลล่าที่เพิ่งจะลงเล่นในเกมคอนเฟอเรนซ์ลีกไปเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาสำหรับรูปเกมดูแล้วน่าจะดูคู่ขี้สูสีผลัดกันรุกผลัดกันรับเชลซีอาจจะต้องครองบอลบุกได้มากกว่าแต่ปัญหาในเกมรุกดูแล้วในฤดูกาลนี้จะยังแก้ไม่หายกับการเข้าทำที่ไม่สามารถกดดันคู่แข่งได้ มากเท่าที่ควรนัก ขณะที่ฝั่งวิลล่าเองเกมรุกค่อนข้างจะดุดันและความสามารถเฉพาะตัวก็สูงต้องมาลุ้นกันว่าเกมรับเชลซีจะสามารถรับมือกับความเร็วของบรรดากองหน้าทีมเยือนได้หรือไม่แต่เชื่อได้เลยว่าทั้งคู่นั้นจะเปิดเกมอย่างรัดกุมไม่เสี่ยงเปิดหน้าแรกนั่นทำให้มีโอกาสสูงที่เกมอาจจะจบลงด้วยผลเสมอกันไปในท้ายที่สุดในครั้งนี้ก็เป็นได้นะ เล่นของแรงไปไหมมาดริดและก็บาเยิร์นมิวนิกจ้องจะฉกกัปตันทีมดังของพรีเมียร์ลีกในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะ โดยบาเยิร์นมิวนิกนะฮะพอรับกับทางเรอัลมาดริดเนี่ยหวังจะคว้ากัปตันดาวดังพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบสาม ในครั้งนี้มาเล่นด้วยจนได้ซึ่งงานนี้หลังจากที่ทางอาร์สื่อดังของประเทศสเปนรายงานข่าวเลยนะว่าเรอัลมาดริดหวังจะคว้าตัวบริสเจมแบ็คขวาดาวดังของเชลซีมาร่วมทีมเพื่อจะเป็นแข้งที่ใช้งานระยะยาวอย่างไรก็ตามทางฟิชาเจสก็ตีข่าวเลยนะว่าเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนั้นเป็นอีกทีมที่สนใจแบ็คขวาอังกฤษรายนี้และก็พร้อมแย่งกับทางราชชุดขาวเพื่อจะคว้าตัวเจมในวัย ยี่สิบสาม ปีมาร่วมทีมในตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ เนื่องจากโทมัสทูเคิลกุนซือของทีมชื่นชอบในตัวนักเตะรายนี้เป็นพิเศษตั้งแต่ยุคสมัยกูมงเจียนสิงห์ครามเชลซีแล้วอย่างไรก็ตามยังไม่มีการเปิดเผยค่าตัวที่ทั้งสองสโมสรพร้อมจะจ่ายและอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะคว้าตัวเพราะว่าเจมส์เหลือสัญญากับเชลซีถึงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบแปด ในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นเองนะ เอาได้ยังไงเชลซีมีข่าวดีอาจจะได้สองนักเตะคืนมาจากสนามในการเกมเจอกับทางวิลล่าก็เป็นได้เชลซีอาจจะได้มอยเซส กาเซโดและก็โนโน่ มาโดเอเก้กลับมาลงสนามกันอีกครั้งในเกมพรีเมียร์ลีกเจอกับทางอาร์เซนอลวิลล่าวันอาทิตย์นี้ขณะที่อาร์มันโด โบรยาเตรียมลงสนามให้กับทางทีมชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปีเพื่อจะเรียกความฟิตในช่วงสัปดาห์หน้าตามการรายงานของเดลี่เมล กาเซโดและก็มูดาอีเก้ไร้ชื่อในเกมล่าสุดที่เชลซีบุกเสมอปรมัตไปศูนย์ต่อศูนย์วันอาทิตย์ที่ผ่านมาหลังจากที่ทั้งคู่นั้นมีปัญหาการบาดเจ็บตอนกลับมาจากการรับใช้ทีมชาติอย่างไรก็ตามเชื่อว่ามาริซิโอ โปเชตติโนอาจจะป้องกันไว้ก่อนถึงจะได้ไม่ใส่ชื่อสองแข้งดังกล่าวและปัญหาของพวกเขาก็ไม่ได้หนักถึงขั้นว่าต้องพลาดมากกว่าหนึ่งเกมขณะเดียวกันโปเชตติโนเองอาจจะมีตัวเลือกหน้าเป้าให้ใช้งานเพิ่มเติมเมื่อมีการรายงานข่าวว่าโปรยานั้นเตรียมจะกลับมาช่วยทีมกันอีกครั้งในเร็ววันนี้โดยทางโบรยาเองก็เจ็บเอ็นหัวเข่าไขว้หน้าเข่าเกมกระชับมิตรที่เจอกับทางแอสตันวิลล่าเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วแต่กองหน้าทีมชาติแอลเบเนียกลับฝึกซ้อมเต็มรูปแบบได้แล้วและจะลงเล่นให้กับทางทีมชุดสำรองเพื่อจะมีแมตช์ฟิตเนสนะฮะก่อนจะเล่นในชุดใหญ่กันอีกครั้งนอกจากนี้แล้วเชลซียังมีความหวังว่าเบอร์นัวเบดาซิลจะคัมแบ็กช่วยทีมอีกครั้งในอีกราวสองสัปดาห์หลังเจ็บแฮมสตริงและก็ไม่ได้เล่นมาตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภาคมในครั้งนี้และข่าวเชลซีในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านติดตามกันต่อไปกันด้วยครับ